สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ Unbox นะครับ ไม่มีการประกอบแต่อย่างใดนะฮะ ยืมเขามาถ่ายนะครับ เจ้าเดิมฮะเขาเขาเก็บรถแลอยู่ ผมก็ ขอมาถ่ายให้ดูให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างกับ Shining Scorpion Premium Red Version คันนี้เป็นคันที่สองรองจากตัว Shining Premium ตัว Original นะฮะ ตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีก็คือสีชมพู สีแดง สีม่วง สีม่วงผมเคยหามาประกอบให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ ตัวนี้เป็นคันสีแดงนะครับ สีชมพูถ้าหาได้ก็จะหามาให้นะฮะ โอเค ตัวนี้เป็นตัว Limited รหัส เก้าสี่เก้าหกแปด นะครับ เป็นที่ฮือฮามากนะฮะ ในรูปแบบของโครง Super ทู แล้วก็เป็นอีกคันหนึ่งที่มีปีกสีแดงนะครับ เปิดดูข้างในนะฮะ อ๋อผมลืมบอกว่า Shining แดงเนี่ย มันมีปรากฏในการ์ตูนด้วยนะ ตอนใช้ท่าไม้ตายอะรถสีฟ้าจะเป็นเป็นสีแดงนะฮะ แต่ม่วงชมพูไม่มีนะ อันนี้ก็ประกอบไปด้วยชุดเฟือง Super ทูนะฮะ นี่นะ แล้วก็ยางจะเป็นยางกลางแบบนิ่ม ล้อออฟห้าก้าน นะครับ ออฟ หน้าสั้นหลังยาวนะฮะ ปีก Super ทูคงไม่ต้องพูดถึง คันนี้จะเป็นคันเดียวที่ body เป็นสีขาวมุก ที่เหลือ สีม่วง สีชมพู สีแดงปกติจะเป็น body ขาว มีแค่คันนี้ที่เป็นขาวมุกนะฮะ part แดง แล้วก็ตัว โครง จะประมาณโครงจะเป็นดำเทาประกายเนี่ยแหละนะ ไม่ใช่คาร์บอนนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ การประกอบโครง Super ทูผมมีไว้แล้วในคลิปของ mini โฟร์ Wheel Basic การประกอบโครง Super ทู ซึ่งการประกอบมันเหมือนเหมือนกันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็รีวิวอย่างเดียวนะฮะ แกะดูของด้านในกัน ซึ่ง ยังไงมันก็ประกอบไม่ได้อยู่แล้ว เขาไม่ให้ประกอบนะฮะ รุ่นพี่ที่ รู้จักนะฮะ ผู้มีอุปการะคุณให้รถมารีวิวหลายคันแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้น่าจะถึงร้อยแล้วมั้งนะ แล้วก็จะมีอีกเรื่อยๆนะ จนกว่าจะหมด ผมก็ คิดว่า ได้ทำอีกหลายคลิปเลยอะนะ เพราะเดี๋ยวรู้สึกจะมาอีกสามสิบกล่องมันถ้าจำไม่ผิด โอเค นี่ก็เป็นสติกเกอร์นะฮะ ไม่ได้มีความแตกต่างมากแค่เปลี่ยนสี ถือว่าหากินง่ายพอสมควร ของทามิยา อันนี้เป็นคู่มือการประกอบนะฮะ พร้อมติดสติกเกอร์ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะฮะ สนับสนุนกันในการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ สมัครสมาชิกก็จะมีคลิปพิเศษอยู่สามารถดูหน้าช่องได้นะ เนี่ยสำหรับสมาชิกก็จะเป็นคลิปเป็นเน้นทำรถนะฮะ รถของตัวผมเองนะ ไม่ใช่รถแบบทำให้ดูตามคลิปที่เห็นอยู่ทั่วไป คือทำเองแข่งเองอะเอาง่ายๆ อ่า แล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณไวรัส mini4wd นะฮะ สปอนเซอร์หลักของเรานะครับ จำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์ทามิยานะ ถ้าเกิดมีลิงก์ทั้งเพจและ Facebook และก็ Shopee ใครทักไป ทางเพจ Facebook บอกว่ามาจากช่อง White Cat ก็จะมีส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ